เอานะครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เอาว่าคอนเซปต์เดิมแต่ว่าเอาไปล่าง basic แล้วกัน <laughs> โอเคมาเริ่มตาใหม่ที่แสนสดใสชุดเดิมเลยวะเนี่ยเฮ้ยได้ตัวแท้งมาว่ะ ตัวแท้งเหมือนกันเลย งั้นตานี้ผมจะไม่เล่นเป็นแท้งแล้วกันนะ โอเคตัดไปเจอในเกมครับผมโอเคก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับเข้าเกมกันนะครับผมก็ ชิ้นแรกก็ออกเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับไอ้แดงๆอ่ะเพิ่มเลือดโอเคนะก็มาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัวอะไรนะครับผม ที่ผมเดานะน่าจะเจอเป็นตัวคนแคระ ไม่รู้ดิเฮ้ยไม่ใช่ว่ะเจอเป็นตัวพ่นพิษตอนนั้นแล้วกัน เป็นเจอตัวที่แบบกวนในระดับหนึ่งนะกวนซ่อนในระดับหนึ่งก็ขอให้เกมนี้ทีมดีนะครับผมก็จะได้ชิวๆกันไปถ้าทีมดีก็ชิวๆครับผมโอ้เหวี่ยงละเริ่มเหวี่ยงละไม่เป็นไรก็เราก็โป๊กๆเข้าไปรอจังหวะลากคลิป พิษเขาแรงมากนะผมต้องออกกันเวทแล้วล่ะจริงๆต้องออกมากันแล้ว ไม่งั้นจะไม่ไหวได้ตอนต้นเกมไหวแล้วล่ะต้านทานไหวอยู่แล้ว แต่ว่าท้ายเกมนี่สิ passive โดนตีแล้วเด้งพิษ แล้ววิ่งเร็วนะเวลาเขาปล่อยพิษอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัว ตายไหม ไม่ตายอีกไนไม่นานพอเซ็งมากโอ้ เอาเรื่อง ทีมเขากับทีมเราก็พอๆกันครับผมได้ โอเคผมจะ ถางป้อมไปแล้วกัน damage ยังเบาอยู่เลยต้นเกม ถ้ามีจังหวะไหนจะกดได้ก็กดให้เต็มที่นะ ตอนนี้ก็พึ่งนะผมพึ่งป่าเราเดิน gank เฮ้ยสลับเลนกันมาเอาเรื่องอยู่นะเอาตัว slow มาให้ผมด้วย ปวดหัวเลยเฮ้ยเอาตัวนู้นไปอยู่กลางกลางเจอลักสวย <laughs> เยี่ยมเลย โอเค เขาจะ skill ตอด skill poke เวลา Garen เจอตัว skill ก็จะประมาณนี้นะครับผมจะเล่นยากหน่อยเพราะจะ คืนเลือดยากอ่ะได้ยิ่งเขาเอา Electrocute มาอยู่แล้ว แต่ว่า เราก็โผล่ไปแล้วก็ ลาก่อยเพื่อน โอเคไม่ต้อง ignite เมื่อกี้ผมจะกด ignite อะแต่ช่วยพลัง creep มันตีพอดีรอดไป โอ้เลน top ค่อนข้างจะบูบี้อยู่นะ ไม่เป็นไรปึ๊บเอาละ โอเคส่ง creep เข้าไปเราก็จะไปขอเลือดหน่อยแล้วกันนะ ขอกดเลือดหน่อย โอเคกลับบ้านออกโอ้ ไม่ธรรมดานะแต่เลนบนเราก็ให้ tank kill หมดเลยนะ จินไม่ได้ kill เลย ก็ ไม่มีของแน่ๆ แต่ก็พอบีแหละวีนายต้อง gank เราด้วยนะวีถ้าไหนไม่ gank เราเราจะตายเอานะมันจะกดเขาเอามาดิ เดี๋ยวทีต่อไปก็คือตายได้เลยนะเนี่ยจริงๆ ครั้งต่อไปก็น่าจะตายได้เลย โอ้มีอันติ เรียบร้อยลาก่อนครับ อีกไหนไปโอ้ยเด้งว่ะเวลขึ้นโอ้ น่าเกลียดมากเลยเด้งเวลขึ้นเนี่ย I hate it เลย Hate it ไม่ไหว เฮ้ยรักมาไหมอะโหล รักมาไหมอ๋อโทษ sorry เหี้ยแตกดีอย่างเงี้ย <laughs> รักมาไหมก็แตกดีอย่างเงี้ย เดินโง่เข้าไปเฉยเลย โอ้ยโง่เองโทษ อุ้ยเลนบนขี้แล้วเนี่ยโอ้ตัวเลนบนถึงกับหนีมาเลนกลางเอ้ยอย่างนี้มันไม่ดีนะผมถ้าเล่นแบบ โยกเลนบ่อยๆเงี้ยไม่ดีแน่นอนนะเพื่อนมันเกิดยากนะครับผมก็น่าเกลียดเกิน ไม่ตายด้วยวะ ตายแล้วแหละชี้ไม่ตายสัสนิดเดียวเอง เพิ่มเลือดก่อน ไม่อย่าผมยังไม่แรงพอวะแน่ๆถ้ามาเนี่ยผมรู้สึกแบบมันน่าเกลียดเกินไปทิ้งเลนตัวเองใช่ไหมแล้วก็มาเลนที่ได้เปรียบ เพื่อทำให้เลนได้เปรียบมันเวลช้า XP ช้าเงินช้าอย่างเงี้ย ไม่โอเค อย่ามาล้ารถถังฉัน นะแล้วก็ ถ้าอยากได้ก็เอาเลยเราไม่อยากได้ อยากได้ก็เอาเลย เอาป้อมก่อนนี่เน้น ป้อมเน้นคีป อะไรวะป้อมงงเหมือนกันแล้วเนี่ย ดีมาก จังหวะนี้ก็ เดินเลนอื่นนะเดินช่วยเลนอื่นดีกว่า โอ้ถ้ารักตันเมื่อกี้นะสวยเลย เฮ้ยดีดีงามดีอย่างเงี้ย แตกหนึ่ง แตกสอง ปล่อยตัวนี้ไปไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ย ถ้ารักเมียนตีนะตายเลยนะแต่ผมจะไปช่วยบนอ่ะฉันกำลังไปแล้ว ไอหุ่นกระป๋อง แตก <laughs> ตามเมื่อกี้เล่นไม่เยอะนะไอหุ่นกระป๋องนะโกรธมากเลยเฮ้ยมังกรไฟอ่ะหอวิ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะกูพาเข้าตรงนี้นะ <laughs> ตายได้นะตายได้นะ ตายได้นะอีกรอบตายได้นะ <laughs> โอ้ยเลือดกลับมาไอ้นั้นไม่เป็นไรชิวๆโอ้ยเกะกลับไปออกยูมูก่อนดีกว่าตอนนี้ก็มีคนไปฟาร์มล่างแทนผมนะไม่เป็นไรก็ให้เขาแล้วกัน อ้าวแตกนะ1 2 3ปัง <laughs> การเล่นเป็นตัวที่ง่ายจริงครับ แต่ว่าในแรงนี่ก็ไม่แนะนำนะครับ เล่นในพวกในแบบธรรมดาได้ แต่ในแรงผมไม่แนะนำ เพราะมีตัวแก้ทางหลายตัวมาก มันแบบ คล้ายๆเป็นตัวโจ๊กแบบตัวแบบ damage แรงๆ ตัวกวนตีนนะว่าง่าย เขาก็จะแบบมีตัวแก้ทางแบบออกนู่นออกนี่แก้ตลอดอะ โอเค เฮ้ย อยากลองการินป่าไหม <laughs> ถ้าใครอยากให้มีก็เมนนะครับผม การินป่าอย่างเงี้ย ไม่ไหวหรอก ไม่มีสมัยอ่ะ เอาไม่ไหวหรอก โอเค เราควรไปวิ่งไปกลาง มังกรบินมาไกลจัง ศพเอือดเลยไงงานมาก ดึงไปสิ ดึงพี่ไปดิน้อง ดึงฉันไปสิ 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 ทำตัว น่ากินเข้าไว้ เขามีของกันยังไง เฮ้ย เริ่มมีของกันผมแล้ว แล้วรีบเคลียร์คลิป โอ้ my god น่าไม่โดนอันแน่ บุ๊บบุ๊บ เฮ้ย ผมพลาด skill ulti ไปได้ไงเนี่ย เอาละ วาร์ปออก สวยงามเพื่อน ไม่เอาป้อมกันนะ แต่ที่ กบาลละจ้ะ ไม่ไหว ต่อไปที่ผมจ่อก็น่าจะต้องเป็น เดดแดนแล้วแหละ ยืนนานดี ก็จบ ตอนนี้ก็เดินดันจบไปเลยนะเนี่ย ถ้าเอาจริงๆก็ตามหลักก็คือดันจบได้เลย แต่เพื่อนคงแบบ ในที่สุด มึงก็เอามังกรให้กูได้เห็นแล้ว ที่จริงควรเอาตั้งแต่เวล5ฮะ ตั้งแต่พอมีอันตีก็เอาได้แล้วเนี่ย เพราะมันก็ไม่ได้โหดอะไรเลยมังกร เอานี้ด้วย แมงกุจิ แมงกุจี จี จี ฮันแน่ 1 2 3 ไป แตก ดันสวนไปเลย นั่นแหละ อ้าว อ้าว มีตายนะ วิดแข้งนะ ตายนะ เอ้า สวยดิ ไม่สนใจเราก็สวยดิ อันนี้ หมุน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  โอเค แตกซะ นี่แน่ เรียบร้อยมึงชามไปแล้ว แตกไปซะ หลอก <laughs> ตอนนี้เราได้เป็นบอสของแมปไปแล้วนะครับผม
Enemy slain.
<laughs> บอสของแมป หัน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  มาดิ ก็มาแอคแท็ก แป๊บนึง ไปออกไออีก่อน ขี้ ทุกดอกเน้นเน้น วิ่งถูกทางแล้วเพื่อน แตก
Legendary.
1 2จบแตกไป วิ่ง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  ชอบอ่ะชอบอ่ะ <laughs> โอเคพักกลับบ้านก่อนโอเค อันนี้ไม่แนะนำนะผมถ้า <laughs> แต่ผมอะอยากออก IE เว้ยขี้แรงๆชอบก็เลยไม่แนะนำอ่ะอย่าออกเลย1 2 3ตาย
Legendary.
โอเค1 1อ่ะ ปึ๊บเหี้ยแฟตติดสวยงาม แต่ก็ไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะ <laughs> ตายกันให้หมดตายกันให้หมด ตายกันให้หมด ตายกันให้หมดเพราะเดดแดนเลยนะผมต้องยกความดีความชอบตีเลือดเพิ่มโอ้ชิบหายแล้วไอเนี้ย โอ้ยอันตีด้วย เอาละ แตก <laughs> ได้อีกแล้วโอเค GG นะครับ ยัง ของชิ้นสุดท้ายพอดีตายเกิดนะครับก่อตายเกิดขายทิ้งไปเราอยากได้ damage จัดจ้าน หาแป๊บ นี่เลย <laughs> ไม่แนะนำไม่แนะนำไม่แนะนำ ไม่แนะนำอย่างยิ่งอุ้ยน่าสนใจว่ะ ดึงไปหน่อย เนี่ยตายละ
Legendary.
แตกนะ ตาย อุ้ย 4-1 ว่ะ 4-1 ว่ะคิดว่า โอเค มึงตัวต่อไป <laughs> เน้นแรงครับผม ตีแรงมากโอเคยอมแพ้แล้ว เน้นตีแรงครับผม ออกมาดิ ตายนะ
Your team has slain the dragon.
โอเค ก็จะประมาณนี้สาย Garen สายเกียนสายแรงนะครับผมโอเคจบกันไป MVP ก็ควรได้แหละ20ตายหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับผมหรือว่าเจอก็ทักทายกันได้ในเกมนะครับผมผมชื่อว่ามิ้นจูเนียร์นะครับผมถ้าเจอก็ทักทายได้แล้วก็ ถ้าใครอยากเพิ่มเพื่อนมาก็เพิ่มมาได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากเล่นด้วยกันก็เล่นได้เลยนะครับผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับดูจนจบนะครับผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม see you.